ตำหมูยอใส่เห็ด เห็ดขม เห็ดยูคา หน้าตาน่ากินอย่างนี้ ไปดูกัน ว่าเราใส่อะไรบ้าง อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ ที่เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมพริกขี้หนูสวนไปอีกนิดหน่อยเพื่อความหอม แล้วก็กระเทียมไปสามกีบ อันนี้เป็นผงนัวนะคะ กับน้ำตาลปึกอีกนิดหน่อย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะโขลก อ่า สองสามอย่างเนี่ยให้เข้ากัน เวลาที่เราใส่น้ำตาลปึกไปนะ มันจะตำง่าย หลังจากนั้นเราจะใส่มะเขือเทศค่ะ วันนี้เราหามะเขือเทศสีดาไม่ได้ ไอ้มะเขือเทศส้มอะไม่ได้ เพราะว่าแม่ค้าไม่มี ก็เลยใช้เป็นมะเขือเทศแบบนี้แทน แบบนี้ก็อร่อยนะคะ เวลาที่ตำแล้วก็จะนัวมาก แล้วเราก็จะใส่มะกอกไปหนึ่งลูก ใส่ไปให้หมดเลยมะกอกเนี่ย อ่า มันเป็นมะกอกแช่เย็นนะคะ หรือก็เลยจะเป็นแบบนั้น อันนี้เป็นมะนาวค่ะ ฝานมะนาวลงไปสักประมาณเท่านี้ หลังจากนั้นเราจะไอเติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อย สัดส่วนเท่านี้ไม่ได้เติมอะไรอีกนะคะ คือใช้ได้เลย เนี่ยค่ะ ก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะเอาเห็ดหมเห็ดขมที่ต้มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลงไปคลุก คลุกแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นหมูยอ แล้วก็เป็นผักก้านจองที่ลวกแล้วนะคะ เอาลงไปคลุกค่ะ เดี๋ยวเราจะมีใส่เนี่ยค่ะ ผักชีใบเลื่อยไปนิดหน่อย เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ไปเตรียมถาดได้เลยค่ะ เพราะว่าจานนี้จานใหญ่อยู่นะคะ คือเยอะมาก ต้องใส่ถาดค่ะ มาดูสีสันหน้าตาน่ากินไหมคะ เอาถาดมาแล้วก็เทลงได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของนางเต็มๆ อร่อยมากนะคะ สูตรนี้อร่อย แล้วก็อาจจะเผ็ดบ้าง แต่รับรองอร่อย ตาแจ้งจ้ะ